รัฐบาลชุดนี้นั้นหมดความชอบธรรมแล้วที่จะบริหารประเทศต่อไปนะครับหุบเหวแห่งหายนะจากความวิกฤตที่นักการเมืองเร็วๆพวกนี้ได้ก่อขึ้นนั้นมันสาหัสสากรรจ์เกินที่ประชาชนคนไทยผู้รักชาติรักแผ่นดินรักสถาบันพระมหากษัตริย์จะอดทนต่อไปอยู่ไม่ได้การละเลยเพิกเฉยไม่ใส่ใจต่อขบวนการที่ออกมาจาบจ้วงซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสมุนบริวารของนักการเมืองในรัฐบาลชุดนี้ทั้งสิ้นนักการเมืองเลวยื่นปลาพระราชายื่นเบ็ดนักการเมืองแจกแท็บเล็ตกษัตริย์แนะเคล็ดวิชานักการเมืองห่วงอำนาจมหาราชห่วงประชานักการเมืองสร้างสัญญาองค์เจ้าฟ้าสร้างสรรธรรม ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2555 จะเป็นวันพิพากษาตัดสินจำเลยพวกนี้
ไทย Citizen Agenda วาระแห่งชาติของประชาชนไทย ในวันเสาร์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้ ขอเชิญพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ ร่วมแสดงพลังต่อต้านรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่กำลังสร้างความวิบัติและหายนะให้กับประเทศ พบกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ประเทศไทยต้องการคนดีและคนกล้า อย่าพลาด